สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับซันนี่จาก อาร์ ดี ดี Car Center นะครับลูกค้า วันนี้ผมพามาดูรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับ เข้าใหม่นะครับ เป็นเป็นรถแบบสวยๆเลยลูกค้า เป็น Mitsubishi Triton นะครับ เป็นตัว Single Cab นะครับ สองจุดสี่ มันมัน สองจุดสี่ หรือ สองจุดห้า ไม่รู้อ่ะ มัน สองจุดสี่ กว่า มันถึง สองจุดห้า ลูกค้านะครับ เป็นเป็นตัว จี แอล นะครับ เป็นเกียร์ออโต้และเกียร์ manual นะครับ มี สอง ตัวเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ ส่วนนี้จะเป็นเกียร์ manual แต่คือรุ่นเดียวกันตัวเดียวกันครับ เป็น โฟร์ wheel นะครับ เป็นรถที่เสริมช่วงล่างนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเลยครับลูกค้า นะครับเขาเขาดัดแปลงช่วงล่างนะครับ เป็นของมิตซูมานะครับ ผมบอกเลยว่าว่าแพงแพงเหมือนกันนะครับ ผมบอกเลยแค่ช่วงล่างก็ทำมาเยอะ แล้วก็เป็นตัวคอกนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆเลยนี่มาเลยติดมากับรถเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โฟร์ wheel สี่คูณสี่รถยนต์สวยมากครับลูกค้านะครับนี่ดู เดี๋ยวให้ดูไมค์กันหน่อยนะครับ ลูกค้าปึ๊บนี่เลยครับคันนี้ไมล์สามพันกิโลเมตรเท่านั้นเองครับลูกค้าแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะลูกค้านี่นะครับนี่เกียร์ออโต้เลยนะครับ สวยมากนี่ตัวปรับเกียร์โฟร์นะครับรถเนี้ยบๆเลยลูกค้าโอ้โหแบบสวยมากๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งครับมาเลยลูกค้าคันนี้ดุมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับลูกค้านะครับ ที่จะซื้อไปใช้ในการทำงานขนขนของขนสวนขนทุเรียนขนเงาะขนอะไรเงี้ยโอ้โหเจ๋งเลยผมบอกเลยลูกค้านะครับนี่คันนี้เป็นเกียร์ manual ลูกค้าเนี่ยลูกค้าดูดูรอบๆหน่อยครับผมอ่าถ้าลูกค้าลูกค้าเห็นนะครับตรงนี้มันจะมีมันจะเป็นเป็นเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่รอยนะครับ มันเป็นสติกเกอร์นะครับลูกค้าเนี่ยมันออกนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกถ้าลูกค้าซื้อผมผ่านอะไรเรียบร้อยผมก็จัดการขัดสีขัดอะไรให้ให้มันดีนะครับนี่มันเหมือนกันเลยลูกค้ามันตัวเดียวกันเลยนะครับ ผมปีเดียวกันปีรถปีสองพันยี่สิบสองนะครับรถปีที่แล้วนั่นเองนะง่ายๆนะครับโอเคแบบรถสวยมากลูกค้านี่แน่นปึกดุดัน ให้ดูแหนบกันหน่อยครับนี่ดูแหนบช่วงล่างกันหน่อยนะครับนี่เบรกโช้คมานะครับ เป็นตัวที่เขาปรับยกสูงขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าเขาใส่โช้คมาไงลูกค้านี่คันนี้ไมล์เท่าไหร่ครับไมล์ห้าพันกิโลเมตรนะครับห้าพันห้านะครับเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่เป็นเกียร์ manual อันนี้เป็นเกียร์ manual คันเมื่อกี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่ปรับเกียร์ four เหมือนกันเดะเหมือนทุกอย่างเลย ต่างแค่เกียร์เท่านั้นแล้วก็ราคานะครับผม ธรรมดานะครับ ลูกค้าปกติแล้วเนี่ยผมจะจะดูรถก่อนนะครับแล้วค่อยถ่ายแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องดูเลยครับลูกค้าว่ารถปีที่แล้วเองนะครับรถสวยมากเลย ผมดูแล้วแหละจริงๆผมก็ดูแล้วเปิดฝาเปิดอะไรดูแล้วรถสวยเลยครับรถเดิมไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำนะครับซื้อกับผมอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมดูแลดีนะครับ ผมดูดูแล take care เหมือนคนแบบรู้จักกันสนิทกันนะครับเหมือนดูแลเหมือนพี่น้องนะครับ ผมดูรถให้ฟรีไม่ได้คิดเงินนะครับ ลูกค้า แนะนำผมบอกเลยแนะนำคันนี้เหมาะมากนะครับสำหรับลูกค้าที่จะซื้อไปใช้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับลูกค้าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถ add ไลน์มาได้นะครับ หรือว่าโทรสอบถามผมได้โดยตรงเลยนะครับ ผมยินวันนี้ยินดีมากๆเลยครับที่ได้ถ่ายแต่จริงๆมีมีเข้ามาเยอะมากนะครับ ผมมีตัวแบบนี้ประมาณอยู่สามสิบกว่าคันนะครับลูกค้าถ้าลูกค้าเข้ามาเนี่ยสนใจเนี่ยรีบมาจับมาจองกันได้นะครับก่อนจะหมดผมบอกเลยแป๊บเดียวจริงๆราคานะครับ ผมบอกกันทีละคันนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาคันนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่อันนี้เกียร์ออโต้ นะครับห้าแสนต่างแค่ประมาณสอง สองสามหมื่นนะลูกค้า แต่ได้เกียร์ออโต้ก็มาอยากได้เกียร์ manual ก็มา มีมีให้เลือกครับลูกค้า หรืออยากได้สี่ประตู โฟร์ wheel เป็นตัวไททันเป็นปีเดียวกันล็อตเดียวกันก็อยู่ข้างบนนะครับ แต่เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดเลย ลูกค้าซึ่งสวยมากผมผมเดี๋ยวผมจะต้องไปถ่ายข้างบนอีกนะครับ อันนี้ก็ให้ดูเป็นตอนเดียวไปก่อน อันนี้ผมมีเยอะนะครับ อยากให้ลูกค้ามามาเลือกชมนะครับ มาอะไรก่อนนะครับ เพราะรถมันมันสวยจริงๆนะลูกค้า แนะนำนะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะก็อย่างที่บอก add ไลน์นะครับ หรือว่าโทรหาผมได้โดยตรงเลยถ้าเร็วๆนะครับ ผมก็วันนี้เหมือนเช่นเคยนะครับ ลูกค้าฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมนะครับ ผมก็วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ